สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ไป ผมจะพาไปดู ดูต้นกล้าเนาะ ต้นกล้าที่หว่านได้เกือบถึงเดือนแล้วเนาะ อ่าแล้วก็รอ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วครับ เอฟ ซี ทีนี้ก็รอให้ มันต้นมันใหญ่เนาะ ต้นใหญ่แข็งแรง เอาเอาอะไรติดขามา ติดเท้ามา นี่ครับ เป็นสวนยางพาราน้าบ่าวนะครับ โอ้ นี่ครับ <coughs> ต้นกล้านะ กล้าข้าว ต้นกล้า โอ้ เริ่มเขียว ใหญ่แล้วครับ เอฟ ซี นี่ ถึงมันหว่าน หว่านต้นกล้าแถวนี้หว่านถี่หว่านห่างไม่ได้นะครับ เอฟ ซี มันจะถอนยากเนาะ นี่ครับ ต้องหว่านถี่แบบนี้ ถี่ถี่เลยครับ เอฟ ซี ถ้าหว่านห่างนี่จะถอนยาก ถ้าหว่านถี่นี่ถอนง่ายนะครับ เอฟ ซี ก็นี่ครับ ดูสวยเนาะ ใหญ่แล้วครับ เอฟ ซี ได้เกือบถึงคีบแล้ว นี่ครับ มันจะต้นมันจะไม่ไม่ไม่ใหญ่เนาะ แต่เพราะว่าหว่านถี่เนาะ มันจะไม่ดูไม่ใหญ่ แต่นี่ใกล้จะถึงเดือนแล้ว ถ้าถึงเดือนก็รอ นี่น้องหมาลงมา ขึ้นมาขึ้นมา รอปักดำนะครับ เอฟ ซี กานี่สวยใหญ่ นี่ครับ โอ้ เขียวแล้ว สงสัยถูกเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยยูเรียมาหว่านเนาะ เอฟ ซี เขียวขนาดนี้ ปุ๋ยกระต่ายสอบเขียวนะครับ นี่ครับ โอ้ตรงนี้พ่อ ตอนที่หว่านใหม่นะพ่อตาเนาะ มาวิดน้ำออกนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ตรงนี้น้ำขังไม่ได้นะครับ ตอนที่หว่านใหม่ๆเนี่ยข้าวกำลังแตกงอกเนาะ ก็ต้องเอาน้ำออก วิดน้ำออก ถ้าขังนานนี้ครับ เอฟ ซี วัวมันตายหมด อย่าลงไปลูกอย่าลงไป ขึ้นมา หมดแล้วครับ นี่ครับ แจ๋วเลย กาวปีนี้ ปีกายนี้ผม หวานกับช่างพงเนาะ ปีกายนี้ครับพี่ซีหวานก้านี่หวานต้นกล้า หวานกับช่างพงปีนี้ยายเนาะ หวานคนเดียว ยายหวานนี่ก็สวยเหมือนกัน ครับก็ เอฟ ซี ก็ เห็นแล้วนะครับ เอฟ ซี ต้นข้าวต้นกล้า ที่รอพร้อมที่ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่อีก ยังไม่ถึงเดือนนะครับถ้ารอให้ถึงเดือนก่อน ค่อยปากดำ นี่ครับวัน วันนั้นฝนตกมาแรงๆนะครับเอาน้ำออกจาก ตรงตะตรงก้านี่ครับ อี ซี เอาลงสระ ปล่อยลงสระนะครับ อี ซี เก็บน้ำไว้ เผื่อ วันหน้าค่อย เอาน้ำตรงสระนี้ขึ้นมาดำมา ไถ นี่ครับ เอาน้ำลงออกตรงนี้นะครับ อี ซี ให้มันไหลลงตรงสระนี่ นะครับ น้ำเยอะกว่าเก่าตรงสระนี่ ให้เด็กๆลงมาเล่นไม่ได้แล้วครับพี่ซี น้ำเยอะกว่าเก่าน้ำเยอะแล้ว โอ้ ปลาซิวเนาะ ปลาซิวมันขึ้นมา มาหายใจ ดูครับ หมด นี่มีทั้งปลาตะเพียน ปลาในนะครับ เอฟ ซี ปล่อยไว้ตรงนี้ ดูกล้าแล้วสวยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ถ้าถึงเดือนครบเดือนเมื่อไหร่ก็ ตรงนี้ต้อง สูบน้ำขึ้นใส่ดูน้ำขึ้นใส่ตะกร้าเนาะ ใส่ก้าเพราะว่ากลัวมัน ดินมันแห้งแล้วเนี่ย หน้าดินแห้งก็ น้ำแห้งก็ดูดใส่นะครับ โอ้ฝนตกมาวันนั้นนะครับพี่ซี แรง น้ำเยอะ หายหมดเลย แห้งหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ดินตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ฤดูแล้งนี่แข็ง ถ้าถูกฤดูฝนตกใส่นี่ครับ สุดยอดเลยอ่อน มันเป็นดินเหนียว ส่วนหลานก็เลี้ยงวัวอยู่ตรงโน้นนะครับพี่ซี หลานชายลูก ลูกยายเนาะ หลานชายนะครับลูกยาย ครับ เห็นแล้วก็โอ้ย อยากเอาไป เดี๋ยวให้มันถึงเดือนเร็วๆเนาะจะได้ปักดำ ครับ แจ๋ว เขียวสวย เขียวกว่าใบไม้อีกนะครับ อ๋อครับ มาครับ เดินไปเรื่อยๆนะ เดิน ตามคันเทนานะครับพี่ซีนี่ นี่ครับ อีกไม่นานก็ จะได้ดำแล้วครับพี่ซี ข้าว ขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมา แดงแดงขึ้นมา หมา น้องหมาก็ กัดกินใบข้าวเฉยเลยนะครับพี่ซี มันกัดกินนะครับ ขนาด มันขึ้นเขามันยังกัดกินใบไม้นะครับหมาก็กัดกินใบหญ้านะครับน้องหมาตัวนี้ ผมเห็นหลายครั้งแล้วขึ้นเขาเนี่ย ครับ ดูกัน ครับ เอฟ ซี ก็ ดูสวยงามมาก ข้าวปีนี้กล้าปีนี้ ผมขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ